Roblox กันนะ <laughs> บอกเลยผ่านมานานเลย <coughs> แบบนี้ชื่อว่า เออ เออ อ่ะ โอ้โห นี่ ลงตั้งแต่ หนึ่งเก้าหนึ่งถึงหนึ่งเก้าสี่ครับ อ่ะ มาเล่นเลย เด็กคนตกใจเยอะด้วยเนี่ย เออ มาครับ โอ้ มาละ โอ้โห ที่ไหนวะเนี่ย อ่ะ มันลง ใช่ครับ อืม ใช่ กินเลยฮะ กินกินกิน นี่อะไรอ่ะ ลองกดดิ เอ้า ได้ตังค์เหรอ แล้วห้าบาทไปซื้ออะไรได้ กินได้เลยใช่ไหม มันจะใช่แหละ เออนี่ เอ๊ะนิดเดียว มากินสะพานแม่น้ำสตูงกันแล้วมากินดูว่า เอาเอาเอา เปลี่ยนสถานที่เฉยเลย เอาเอาเออเอาตกที่ไหนวะเนี่ยคือมา กินเลยครับยำยำ กินเลยครับ ยำอุ้ยอะไรอ่ะ ยังวันนี้เล่น มา ยำ <coughs> ผมชิม เอาละกินครับ ต้นไม้กินผมยังกินได้ครับ อืม ต้นไม้พังเลย เอาตกด้วย เอาตกไปไหนอะเนี่ย น้องเอ้า กิน ดูเหมือนจะจุประมาณหนึ่งร้อยหรือเปล่า ครับ อืมได้ตังค์เยอะละ อุ้ย เฮ้ย แตะเพื่อขาย อุ้ย อะไร ได้ร้อยบาทแล้ว นี่ อะไร ให้ตัวสิงให้วิ่งเลยขึ้น แล้วก็ควบคุมโลกขึ้นแต่โลกโอเคนี่ก่อนเลย เอา อย่างนี้เอา เด่นใหม่เลย เด็กแล้วขนาดเราเจอจิ๋ว เรายังสู้มันเว้ย อืม ก็แขวบ ไปดูสิว่าเรากินต้นไม้ได้ก่อน ไม่ได้ โอ้ แล้วนี่ล่ะ กินต้นไม้กินอันนี้ก็ได้ กินอันนี้ นี่กินได้แล้ว วันนี้มากินรากต้นไม้ กับข้าวดีๆของผมนี่เอง นี่ เดี๋ยวไอ้พี่คอยเล่นนะลองไป เนี่ยพี่คอยเล่นนะแต่ พี่คอยก็เล่นเกมแมปนี้นะ เอ้ยเอาหายแล้ว อันนี้ช่างมันเถอะ เฮ้ยสามนาทีละ ยังรอดอยู่ วันนี้ อี พี หนึ่งถึง อี พี ร้อยนะครับ ไม่เชื่อบอกผมเลย บอกเลย จึ๊บนี่โอ้โหอร่อยละเลย อืมน่าจะอร่อยแหละ กินขนาด หยิบทุกอย่างได้อือ ครับให้มันเป็นชุดเลยเอ้ยนี่ปลาเอ้ยหลบได้นะอันนี้อีซุนหรออีซุนอีซุน อีบะขี้บะยุ่งหรอเดี๋ยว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 มันยุ่ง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  มันมายุ่งครับทำไม กูกำลังแดกอยู่ดีๆงอบอีกดีกว่า กินอีกดีกว่าเออไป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  ไม่รอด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 ไปละ ไอ้ขี้ปวดครับขี้ปวดครับ กินเลยกินเลยไปละกูไม่อยากกูมึงอ่ะ กูเกลียดมึง โอ้ย บ้านใครวะยังไม่มี โอ้ยนี่ก็ตามแต่ตามว่ะโอ้ยไปละไปละตรงนี้ ไปละขึ้นบนไดสีธัญญาก่อนเออ อืมอืม ฮ่าตึงกัวเว้ย มันลงมาไหมเออกวนกวนกวน เดี๋ยวจับกินเลย โอ้ยฮ่า ตกแมปดีกว่าเว้ย ไปละไปละ เออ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 ฮะเออฮะเออ ซุนอีขี้ซุนนะภาษาเนี่ยเขาเลยเออนั่นแหละเด็กดีเออไปยุ่งเขาดิเสียเวลาสองนาทีเลย อือฮึ ถ่ายได้ห้านาทีแล้ว มาครับมาอืม ดึงครับโอ้ กินครับ กินครับโอ้เรียบร้อยเอาตึงมาไปสำรองก่อนเออ เอายังใกล้มันยังไม่หมดเวลาเขาจับเวลาด้วยอะไรล่ะ อ่ะลอง เอายังไม่ได้อ่ะเอา เอานี่ โอ้ได้หกสิบบาทด้วยโอ้ดีจริงๆเลย ครับ อืม เพราะเราต้องเสียเวลาหนึ่งชั่วโมงหัวสิ่งนี้แล้วเนาะ อืม สามร้อยละทีนี้เราจะทำยังไงได้อะ โอ้ย มาขายเลย อ่าแล้วก็ไป นี่ใช่ไหม ความอันนี้ก่อน ความ นี่ประมาณนี้ก็ยังพอได้ เดี๋ยวผมเอาสำรองนี่ไปด้วย อืม โอ้ยผมจะเลิกจากโลกนี้ไปเว้ เอาละกำลังดูเรื่องกำลังดาวน์โหลดแผนที่ต่อไป หรือเปล่านะอ่านถูกเปล่า เอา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  ที่ไหนวะเอ้ยสไลเดอร์น่าจะสนุกน่าดูเลย อืมครับอืมเอาไม่ได้โอ้วิ มีสังลักโลบอกด้วยอ่ะลองไปหามันดิ อีนี่อีกละมากวนแต่กวนว่ะ ขายแต่แต่อนุบาลหนึ่งเลยนะเราเนี่ยโอ้ เออ มันหยิบไม่ได้หรอ นี่มันหยิบไม่ได้ปกติก็หยิบได้ โอ้ต้องกินดินต่อไปสินะโอ้ กวนอีใหญ่หน่อย พี่ใหญ่ขี้แล้ว มาลองกินต้นไม้ดู ไม่ได้โอ้ โคตรเซ็งเลยยังกินอันนี้ได้ใช่ไหม กินได้โอ้ดีเลยจริงเลยแต่เนี้ย โอ้โหกินวงกลมอะไรไม่ได้หรอ โอ้ย หยิบผิดอัน ขออภัยด้วยหยิบผิดอันอ่ะเออหยิบอืมแด้ๆได้แล้ว ลองไปหารูปบอกไหม อยากกวนกูล่ะอีหญิงอียิงสุรพานั้น พี่แดกของกูอยู่ดีๆ เว้ยอีหญิงครับอีหญิงครับ เขาเป็นหมวกสีชมพูใส่กางเกงในผู้หญิงครับ สีฟ้า วันนั้นน่ะแกจะกำลังไม่ กินโลบอกไปแล้ววันเนี้ย ก็ไปกินแล้วกันเอาไปไปที่ตึกเมืองคังสุพรรณยาก่อน ไม่ใช่นะ <laughs> หยอกเล่น กินประตูมาเมืองก่อน เอาแค่นี้โอ้ ไม่ได้โอ้เซ็งเลย แต่อย่างน้อยก็หยิบอันนี้ได้แหละ <laughs> ป่วนผู้คนหน่อยอ่านี่ มานี่ จิ๊บเอา อืม เราได้ได้ไปบอบา อ้าว อ้าวเออได้อยู่ เราต้องกินอันนี้ใช่ไหมหน้าเมืองโล โลบอกกับ อี พี ที่หนึ่งครับอืมเดี๋ยวลง อี พี ที่สองแล้วครับ สวัสดีขอตัวเอ้ยยังเป็น อืมหนึ่งร้อยละจุหน้าขึ้นละ เกมสนุกยังหรอ เนี่ยแบบเนี้ยสนุกระดับที่หนึ่งเลยหรือเปล่านะ อุ้ยมีใต้ดินหรอ ลองเข้าไปดูสิมันมีอะไร ใครวะกินผู้คนดิ แต่แดเออเอา <laughs> ผู้คนกำลังทำงานที่นี่และผมกินมันครับเพราะมันได้เรื่อง ครับกินผู้คนเลย เนี่ยเอเอ้ยอย่าอย่าอย่าแย่งเราอย่าแย่งเราเลยนะ นะกินคอมหน่อยวะเนี่ยอย่ากวนกูนะ เราเป็นเพื่อนกัน หรือเปล่านะ ไปละออกจากนอกบ้านสุธัญญากันเลย มีชั้นใต้ดินนะเฮ้ยลองไปชั้นบนที่สุดดิเดี๋ยวอะไรนะอุ้ยอะไรวะ อุ้ย ไม่มีวะเอาขึ้นไปเลย วันนี้จะมีเมนูอะไรอย่างว้าว เดี๋ยวมันตึกที่ไม่ค่อยใหญ่ที่สุดในโลกเลย อ่ะถึงแล้วเหรอเอากระโดดไป อืมอืมอะไรวะ ชั้นเหรอถึงแล้วเหรอ อ้าอืมไม่เป็นไรละยังมีอันนี้อยู่ มันจะกินไอไอ้นู้นมันหรือเปล่า หรือยังเหลืออยู่ไม่รู้อะ ต้องพิสูจน์ตรงไหนทางเข้าวะ เฮ้ยเนี่ย น่ายังมีใช้ท่านดินอยู่ อย่าอย่าบอกนะว่าไม่มีนะ มีโอ้ มีอยู่ เลย <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยขวางทางโอ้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 คุณไม่ใช่ไม่ได้นะโอ้ เออยังเห็นอยู่นะ เฮ้ยเลย อ่ะฮะเห็นอยู่นิดนึงนะ เราเตรียมเสบียงก่อนเลยครับ ความจุของเราประมาณสามร้อยแล้วเมื่อกี้สามร้อยตอนนี้สี่ร้อยหรือเปล่าหรือห้าร้อย กินกินโต๊ะคอมหน่อย วันนี้ไปกินโต๊ะคอมครับมันกินโต๊ะคอมเลยบอกเลย โอ้โอ้โอ้อาบาตเกอ เหลืออีกสิบเอ็ดนาทีแล้ว เอส เอส แปดเจ็ดหกห้าสี่ สามสองหนึ่ง เดี๋ยว เตรียมสเวงไว้ด้วยครับ บอกเลยแหลก อืมเดี๋ยวเจอกันใหม่